สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อนชาวรถบรรทุกนะครับ ชาววัยรุ่น 700 ทุกท่านครับ สวัสดี FC ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับสำหรับคลิปนี้ อยู่ที่อู่ครับผม มาดูเจ้า 8 ล้อครับ 8 ล้อ AO9 นะครับ AO9 กันนะครับ อันนี้คัสซี เลี่ยมๆโบ๊ะๆเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วครับ เราก็ มายกใส่แหนบนะครับ ตอนนี้เราใส่คานหน้าเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะ ตอนนี้คือประกอบพวก accessory พวกข้างในอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะ ยกเครื่องมาใส่ นะครับ เราต้องดูให้ข้างในให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะยกเครื่องมาใส่ได้ ถ้าเราทำข้างในยังไม่เรียบร้อยแล้วยกเครื่องมาใส่นะครับ จะทำให้เราประกอบข้างในลำบากนะครับ การประกอบรถหนึ่งคัน ทางทีมงานที่ญี่ปุ่นก็จะ มีน็อตให้เรามานะครับ เป็นถุงเป็นถุงของ เบอร์ของคันไหนคันนั้นนะครับอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ เบอร์24เสื้อเพลา24นะครับ ถุงน็อตก็เบอร์24พอได้น็อตมาเราจะมาทำการ คัดแยกนะครับ นี่นะครับ คัดแยกให้มันเป็น กลุ่มๆไว้นะครับ เวลาที่เราประกอบ หยิบประกอบมันจะได้ง่ายนะครับ เราจะ ไม่ต้องมาเคลียร์หาเสียเวลาครับ เราแยกน็อตเอาดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แต่ละอย่าง แต่ละตัวนะครับ แยกไว้แบบนี้ สายลม ตัวนี้เป็นสายเบรกนะครับ เบรกล้อหน้า เราก็จะทำการยกเครื่องมาใส่นะครับ โดยทีมงานวิศวกร ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในคนขับโฟล์คลิฟต์เราก็มีประสบการณ์ทำงานมา ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ วิศวกรเรา โฟล์คลิฟต์เสริมใยเหล็กนะครับ รถลิฟต์ก็สภาพ ค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ พอได้ใช้งานครับผม ไปเลยหนู บิดไปเลยบิดไปเลย เอครับ นี่ครับ6 ตันนะครับ แก่แต่เก๋าครับผม งานนี่ยาวเฟื้อยครับ คันนี้สวยมากครับท่านผู้ชม ดู หมุดยังสวยอยู่เลยครับ เนี่ย แทบไม่มีสนิมเลยครับ
ไม่ออกหรอกเอาพวกลมยิง เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า ยิงน็อตไม่ออก
นี่คือสภาพเครื่องนะครับ เก่าญี่ปุ่น ยังไม่ได้โดนน้ำนะครับ <coughs> สวยมากครับคันนี้เป็นของลูกค้า ที่อำเภอนางรองนี่เองนะครับ <coughs> คันนี้จะทำเป็นรถ12 ล้อ 1 เพลาถุงลมยกนะครับ ส่งไปที่อำเภอนางรองเป็นของลูกค้าปั๊มน้ำมันนะครับคันนี้จะไปวิ่งน้ำมัน สวยมากครับคันนี้ เป็น นะครับ ก็จะทำการยกขึ้นนะครับโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญนะครับ มิสเตอร์โอ ยางยองๆนะครับ ประกอบด้วยทีมช่างผู้ทำงานนานนะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น หักมาเลย หักมา หักมาอีกเยอะ เยอะเลย
ยกขึ้นเด็ก
หักมาเลยหักมาเลย อีก อีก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 
เดี๋ยว ด้วยไปเลยไปเลย
ลงก่อน
ไปตรงไปตรงไป
ลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยหัก อ้าวหักไป นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว หักไปเลยหักเยอะๆหักหมดเลย หมดเลย อีก
หักไปอีก
ไปอีก เดี๋ยวมันติดถังน้ำมันแล้วแหละตอนนี้
นะครับขนาด คนขับโฟล์คลิฟต์เรายังใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า2 อาทิตย์นะครับ
มาเลยไปเลยไปเลยนั่นแหละนั่นแหละเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
นี่ครับ
จาน ห่างนี่นั่นแหละนั่นแหละ คืนไปทางซ้ายเยอะๆ ซ้ายอีกซ้ายอีก ไม่ตก เดินหน้ามา พอค่อยๆลงเลย
ลง
โซ่มันบิด โซ่เนี่ย ลง เดี๋ยวนะแป๊บนึง แรงตรงลงอ่ะดูแรงตรงลงอ่ะ เดินหน้ามาอีกนิดนึง เอาลงพอลง
ลงไป
ลง เดี๋ยว แป๊บนึง ลง
เดี๋ยว
เนี่ย ข้างหน้าลงยัง
เดินหน้ามาหน่อย
เดี๋ยว
อ่ะ ก็ ลงล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า วิศวกรเขาออกแบบมาค่อนข้างดีพอสมควรครับ เพราะว่า แท่นเครื่องด้านล่างเขาก็จะทำเป็น รูแล้วก็เป็นรู อีกตัวหนึ่งที่ติดกับแท่นเครื่องด้านบนก็เป็นเดือยนะครับ เวลาวางลงไปก็ให้มันวิ่งเข้าหากันนะครับ เข้ารูได้นะครับ ตำแหน่งน็อตก็จะตรงนะครับทำให้ ประกอบง่ายนะครับ ประกอบเครื่อง ประกอบหม้อน้ำนะครับ เข้า แล้วก็เราก็จะประกอบ ด้านล่างให้เรียบร้อยนะครับ ชุดด้านล่างแล้วก็เอาหัวเก๋งมาวางครอบ
โอ้โห เฮ้ย บ้าหรือเปล่า ให้ตายเถอะ ไม่ใช่เรามีรูบังคับอยู่แล้ว
มีดูบังคับ ประกอบกับ วิศวกรในการขับโฟล์คลิฟต์ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ทำงาน
สุดยอดเลย เอา
มายาวนานกว่า 2 สัปดาห์นะครับ
มิสเตอร์อะไร
มิสเตอร์โอ
ยองยอง
ยางยองยองนะครับ
ยังใส่ได้ใส่ไปก่อนช่วงนี้ แต่ก่อนเคยอยู่โรงงานแล้วเกือบจะได้ไปขับโฟล์คลิฟต์แล้ว
นี่นะครับ แน่นอนครับ มีประสบการณ์ทำงานครับ คุณทำอะไรคุณ
ใช่ใช่
มิสเตอร์โอ
ใส่น็อต
ยางยองยอง
งง
ใช่ ไม่ใช่3 นิ้วหรอก น่าจะมา2 อ๋อได้ เพราะว่า306ไอ้ปลายมันเล็ก
มีหมายเลขทุกชิ้นนะที่เขาถอดออกนะครับ
ต้องเอามา
ล้อกระทะเบอร์ยางทุกอย่างนะครับ
เออยัดตรงๆเลยดูช่องให้มัน
ง่ายต่อการประกอบ
นั่นแหละ
โอ้เครื่องตัวนี้ถือว่า
เออดูว่าช่องอ่ะพอเราเสียบแล้วใช่ไหม
สวย มากๆเลยครับ
แล้วก็หงายดูทางใช่ไหมก็ดูช่องว่ามัน ดูว่ามันห่างใกล้ๆเคียงกัน
สวยมาก นี่ยังไม่โดนน้ำยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็
ไอ้งอก็ให้
ไม่ค่อยมี เยิ้มเท่าไหร่นะครับ สวยกริบ
ประมาณ2 เลยเนี่ยละ เพราะว่า3 6มันจะเลียว ไอ้หลังโค้งมันจะเลียวใช่ไหม เออ แล้วแต่มือ
แล้วก็ยกมาน้ำมาใส่
ก็เอาให้ ใกล้เคียงมาก ให้มันเล็กมาหน่อยแล้วก็ดูให้มันบาง ไม่บานไม่บาน แต่ดูให้มันดีนะไอ้ที่ว่าบานว่าเราจะแตก แต่ที่แรกเลย
งั้นก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจนะครับอู่ชายใหญ่ นะครับ เรียกใช้ บริการนะครับ ซื้อรถกับทางอู่ชายใหญ่เรานะครับ ทุกท่านต้องขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณไปยัง FC ทุกท่าน ขอบคุณไปยังเพื่อนๆทีมงาน ทาง ฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณมิตรสหาย นะครับกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านนะครับ ที่ ให้ความ ช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หลายๆท่านนะครับ ผมจะไม่มีวันนี้มาได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้านะครับ ต้องขอบคุณไปยังลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจ แล้วก็ขอบคุณไปยัง FC นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ ติดตาม ให้กำลังใจกันนะครับที่กดไลค์กดแชร์แนะนำนะครับ ทำให้ <coughs> ผมมีวันนี้มาได้นะครับ สามารถ เดินทางมาถึงวันนี้ได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ยกวางเครื่องก็ จบไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะ มาประกอบหัว ให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ